จะมาสอนสร้างปืนใหญ่อีกแล้วนะครับ อันนั้น part แรกสร้างปืนใหญ่แบบ ลูกกระสุนยิงแบบอัตโนมัตินะครับ ให้กดไปครั้งเดียวแล้วมันก็ยิงให้เอง ก็ไกลอยู่ประมาณหนึ่ง เออเดี๋ยวเราจะไป ดูอันใหม่เดี๋ยวผมจะสอนสร้างเลยครับ นี่นะครับปืนใหญ่อันใหม่ หยิบ ที เอ็น ที ขึ้นมา เราก็จะวางตรงนี้นะครับ วางแบบนี้ไป แล้วก็วางตรงนี้นะครับ ผมอยากจะบอกว่าไอ้เตาเผาเนี้ย ผมอยากให้รู้ว่ามันเป็นการเพิ่มความแรง ทำให้รู้ว่า ต้องวางตรงไหนบ้าง โอเคครับ เดี๋ยวผมจะยิงให้ดูกันนะครับ สี รูปกดปุ่มหินก่อนนะครับ หนึ่งครั้ง แล้วก็กะจังหวะ แล้วก็ กดอัน นี้นู่นเลย เดี๋ยวทำใหม่นะครับ วางตรงนี้ สองบล็อกตรงนี้นะครับ แล้วก็วางมาตรงนี้ หนึ่งบล็อก วางมาให้สุดเลย แล้วก็เว้นตรงนี้ไว้หนึ่งบล็อกนะครับ ถ้าเกิดไม่เว้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะระเบิดตุ้มตามชิบหายไววอด โอเคครับ กด เว้นจังหวะ แล้วก็กดครับ เห็นไหม ปึ้ม ไปไกล เพราะระเบิดตรงนี้นะฮะ มันจะช่วยทำให้ แรงไปเยอะขึ้น แรงดันนะฮะ คล้ายๆกับแรงดันอากาศอะ กด จากจังหวะกดชึบ บึ้ม เห็นไหม เดี๋ยวผมจะมาสอนสร้างกันเลย แบบนี้ครับ ครับ เราจะอุปกรณ์ที่ต้องเตรียม block of iron แล้วก็ เตาเผา redstone redstone torch แล้วก็แป้นเหยียบ แล้วก็รั้วครับ น้ำ ที เอ็น ที แล้วก็ slab จะมาเริ่มทำเลยนะครับ จะเป็นบล็อกอะไรก็ได้นะ บล็อก แรกให้เราวางมา เป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ มา แบบนี้ สองด้าน วางแบบนี้นะครับ ไม่ใช่ ตรงนี้ทุบทิ้งนี่มาวางมาแบบนี้นะครับ ให้มันเป็นแบบนี้ เนี่ย ให้มันประกบชิดกัน แบบนี้นะครับ โอเค ด้านต่อไป ก็คือ วางเตาเผา อย่างนี้ วาง บล็อก ไอรอนอย่างนี้นะครับ แล้วก็ วาง บล็อก อย่างนี้นะครับ ต่อกัน บล็อกอันนี้นะครับ อะไรเตาเผา วางมาห้าช่องวางมาห้าบล็อกครับ แล้วจากนั้น slab ครับ วาง slab ให้มันขึ้นมาอย่างนี้นะ แบบนี้ เพราะว่าถ้าถ้าเกิดเราวางแบบ สามอันมันก็จะขึ้นมาไม่ได้ นี่ต้องให้เป็นแบบนี้คงจะรู้กันดีแล้วนะ แล้วแต่บางคนว่าจะเปลี่ยนพื้นอะไร แต่ผมอยากเปลี่ยน ตรงนี้ก็จะวางแบบ เฮ้ย มัวไปหมดแล้วเนี่ย อย่างนี้ มันก็ วางไปแบบนี้ จากนั้น เราหยิบสลับขึ้นมาเหมือนเดิม อย่างนี้อย่างนี้ วางให้เป็นแบบนี้เสร็จแล้วเราก็วางบล็อก ที่คุณเลือกมา ตรงนี้ไว้บล็อกหนึ่งนะครับ แล้วก็ใส่ตรงนี้ เริ่ม อุปกรณ์อีกสองอย่างก็คือ ปุ่มไม้กับปุ่มเหล็กไอ้ปุ่มหินนะครับ วางปุ่มไม้เอ้ยวางปุ่มหินเฮ้ยปุ่มหินแล้วก็วางปุ่มไม้ วาง redstone มาแบบนี้ครับ ปัก redstone torch ไปตรงนี้ครับ แล้วก็ต่อขึ้นมาตรงนี้เว้นไว้นะฮะ แล้วก็ต่อ redstone มาตรงนี้ ตอนท็อตก็จะดับใช่ไหม พอต่อตรงนี้มาตึ๊บตึ๊บ เฮ้ยเออ วางมาตรงนี้ก็ได้ถ้าเกิดอัน มันวางแบบมันวางเดียวก็ได้ โอเคครับแบบนี้นะเสร็จแล้วเราก็วาง วาง เออขอโทษครับขอ จากนั้นเราวางรั้วแล้วก็วางแป้นเหยียบตรงนี้ครับทำไมถึงไม่ใช้ slab slab คือว่าถ้าใช้ slab มันก็เหมือนกันอะ แต่ว่าใช้อันนี้มันก็ประหยัดกว่า ประหยัดประหยัดกว่าเยอะเลย โอเค จากนั้นวางน้ำไว้ตรงนี้ก่อน เสร็จแล้ว นี่ครับวาง redstone กด shift กดย่อแล้วก็วางมากด วางไปโน่นเลย วางเสร็จแล้วใช่ไหมวางตรงนี้อีก เป็นอันเสร็จเรียบร้อย นี่ครับ กดอย่างนี้อย่างนี้ โอเค เรามา เดี๋ยวเรามายิงกันเลยนะครับเอาละครับ เราจะมาเริ่มสร้างกันเลย เอ้ย เราจะมาเริ่มยิงกันเลย วางไว้นะครับ อย่าลืมนะครับ วางตรงตามเตาเผานะ แล้วก็สามารถช่วยทำให้ยิงแรงได้ อ่า อย่าลืมตรงนี้วางขึ้นมาสองบล็อก ถ้ามีเตาเผาแบบนี้ วางตามเตาเผาเลย กด อันนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เว้นไว้ เห็นไหม เว้น แล้วก็กด ปึ้ม ไปไกลมาก โอเคครับ สำหรับวันนี้ หมดคลิปเท่านี้นะครับ เออ ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ซับสไครบ์ไม่ต้อง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป โอเคครับสำหรับวันนี้ เออ ไม่ใช่สิ เออทุย ถ้าใครสงสัยก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอ่านอีกทีหนึ่ง อันนี้ part ที่สองของผมแล้วล่ะ โอเคครับ บ๊ายบาย